เฮียโคตรเท่เลยว่ะเหมือนอยู่ซาฟารีเวิลด์เลยลงจากฮอ
ซาฟารีเวิลด์บ้านมึงเหรอใช้ฮอ
ไม่ใช่เอาแบบโชว์ครับนะ
ขนหมีครับนะไว้ขนหมีขนหมูอะไรเงี้ย
ให้ไปดูโชว์ครับนะ <laughs> ที่มันลงจากฮอเลย
ถ้าจำว่าพี่เดมเขาเท่ว่ะวันเนี้ย
ไอ้บอยมึงจะไปไหน มึงจะไปไหน
เนี่ยเทศผมอ่ะ
กูเนี่ยเทศมึงตอนไหน
สวัสดี
ไม่
เฮ้ยจิมมี่
ตอนไหน
ไม่อย่าลืมข้าวกูนะ
ปั่นว่าพี่จะไล่
หนม
ได้
เหมือนเดิมถ้าเดิม
หนม
ข้าวหมดแล้ว
ได้เสมอ
หนมอยู่ปะลูก
จะประชุมอยู่แล้วไอ้เหี้ยแถวยังไอ้นี่ระเนระนาดอยู่เลยดูดินะ
ไม่ครับ
แล้วบอกมีระเบียบ
พี่
ได้ยินนี่ป้าเจอผัวลูก
แล้วทำไมต้องรอให้แบบว่ามันถึงเวลาก่อนแล้วค่อยพร้อมมาทำไมไม่เตรียมพร้อมขึ้นมาก่อนถึงเวลาวะอันนี้
พวกมึงก็ฟังดิ มาตรงนี้ดิ
ถ้าเกิดเขาตอบกลับมาบอกมึงเสือกอะไรวะมึงไม่ได้แก๊งกู
นี่ไงผมก็ดึงไอเลี่ยมเข้าดูไว้
เยี่ยม
DK แตก
ดิ้งมาดิดิ้ง
เดี๋ยวมึงก็ชี้แจงเพื่อนไปเลยว่ามึงจะไปอยู่ดูไว้ไอเลี่ยม เพื่อนจะได้รู้กันอันนี้
มัน
เอาดีเรียบ
มันดีใจกันตึมเลยนะพี่มันไล่ผมชิบหายแล้วนะ
ใช่เหรอ
เรียบเปล่า
มันไม่เอาผมตังสักบาทเลยพี่104
ดูดินะ เด็กในแก๊งยังไม่รักเลย
พี่เรียกขอปืนครบแล้วพี่เรียกขอปืนครบแล้ว
อ่ะ
เออกูรู้แล้ว
เออขอก่อน
การแชทตามเพื่อนสิเพราะจีแดมกดไม่ได้
พี่มาสอบพี่กัน
เก่าไม่ยืนหน้าเก่า
เอาไป
พี่บินว่าหนูเหมาะกับแก๊งไหนอะ
เหมาะกับทุกแก๊งแหละครับมันอยู่ที่ว่าเรามากกว่าอยู่ที่ว่าเราจะชอบแก๊งไหนมากกว่า
ดูไว้
ดูไว้ไม่รับผู้หญิงครับตรงนี้
ฮะไอ้แน็กของ700,000ไอ้เหี้ยให้แต่เยอะนะมึง
เอาหรอกระเป๋า925โอเคแสนหรอกประมาณหนึ่ง925
นี่ไงเองก็บอกให้เดี๋ยวก็ออกให้เองเลย เล่นก็เข้าไปอยู่แทนมันเออ
ทำไมอ่ะพี่บินคือสมมติว่าเป็นแฟนกันมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอ
เพราะเวลาเลิกกันมันถ้าเกิดมันเลิกกันดีก็มันก็ดีไปไง
สัตว์เรียกว่าเสร็จในตัว
แต่ถ้าเกิดเลิกกันไปไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะมองหน้ากันไม่ได้คำถามคือทำไมต้องเสี่ยง
ก็จริงทำไมต้องเสี่ยง
บางดีว่ะสงสัยวันนี้ได้ค่าปรับเยอะเลย
เพราะพี่แดกบอกไว้
แดกไหนครับ
แต่คงต้องขอลอง
อันนี้แดกบิ๊กแอดป่ะครับอันนี้
ใช่คูล่ามั้งไอสัตว์
โดนแดดไม่ได้นะครับอันนี้
ที่นี่กวนตีไม่หยุดนะมึงอะ
ไม่
ที่อย่างของเกลกับจิมมี่มันจะเป็น feel แบบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไง มันก็ยังดีกันได้ไง feel นั้นนะ
ไม่
ไม่รู้ว่ะเรื่องนี้กฎแกงแต่ละแก๊งไม่เหมือนกันว่ะ แต่ถ้าพูดในมุมแก๊งนะนั่นแหละ คำถามคือทำไมต้องเสี่ยงประมาณนี้
ก็จริงครับพี่วิน
แล้วถ้าเกิดว่าแก๊งแบงอะ
ไม่รู้ครับไม่เคยฟังด้วยอันนี้ แต่พอรู้จักพอได้ยินอยู่
แก๊งแบงนะ
ไม่รู้ว่าคืออะไรครับผมก็บอกอยู่ผมไม่รู้ว่าคืออะไรครับอันนี้
จริงเหรอ
ไม่รู้ครับ
คนอย่างมึงดูบ่อยนะมึงไม่รู้ใจไงวะ
แก๊งแบงคืออะไรครับ รู้จักแต่บิ๊กแบงนะครับอันนั้นได้อยู่ผมเต้นตามอยู่สมัยก่อน
ไปกดเงินไปกดรอก่อนแล้วกันเด้อ
เชี่ย
รอ2 ทุ่ม
เลี่ยมจรัน
อันนี้คือวิลเลียมนามสกุลโกแทมป่าวะ
อะไรนะครับ
โอ้อร่อยเลยนะดูจากทรงอะ
104
ใครเคี้ยวอะไรวะดูกรอบจัง
ผมไม่เห็นได้ยินอะไรเลยครับ
ไอ้ตะกี้มีคนเคี้ยวเลยมันรู้กรุบกรับกรุบกรับเลยอะ
ไอเรียมไม่ตามหมงฟังเหรอ
มันอยู่ไหนก่อนตอนนี้พี่
เนี่ยมึงได้ยินปะ ไอ้หนุ่มหัวฟ้าคนนั้นอะเคี้ยวอร่อยเลยอะ
ไม่ใช่ครับพี่
ว่าใครอ่ะนั้นนะ
ไม่รู้พี่ผมเกือบจะมึนๆแล้วเมื่อกี้นี้
อ้าวแล้วเขาใส่ชุดแก๊งมาได้ไงอ่ะ
ฮะ
นั่นน่ะเขาได้ยืนอยู่ข้างบนหญ้านะ
ไกลๆนู่นนะ
เออ
ผมเห็นพี่ชี้ตรงนี้
อ้าวเดี๋ยวกูจะถ่ายรูปทำไมเนี่ย เฮ้ยมะวันนี้แก้เปล่าน้อง
มาอยู่หน้าตู้กดเงินพี่
ตามมา
มันรีบไปกดเงิน
700,000
ไอ้มามันมาแล้วครับพี่
เอ้ยมาแก้เปล่าน้องวันนี้ สนใจแก้ได้นะอันนี้ ช่วงนี้ไม้พี่กำลังรันด้วย
อ๋อ
ถ้า DK สล็อตไม่เต็มเอาบิลลี่ไปอยู่ไหมครับ
อย่าเลยครับนะ มันไม่ได้เหนื่อยเขาน่าจะเหนื่อยผมนะครับผมว่าอันนี้
ไปคิดเสียงอะไรอ่ะ
มันล้อหลอกครับเด็กพวกเนี้ย
ไปใครปุ๊บแล้วก็ดามมันด้วย
เอ้ามันเอาร่างทรงสัตว์อสูรตัวไหนมาเนี่ย
โคตรโหดอ่ะ
ไอ้วะไอ้หมวงเหรอ
ไอ้หมวงครับ
โอ้มันแทงกอลัมตายเลย มึงดูไปแล้วกันบิลลี่กูไปก่อนนะ
เอ้าแล้วน้าไปไหนอ่ะน้าเป็นคนชวนผมมาเนี่ยเออ
ไหนไอ้ที่นี่กลุ่มไหน
พี่จะไปดูไฟ
เดี๋ยวค่อยดู เป็นคนชวนผมมาแท้ๆนี่
มึงจะไปดูกับกูปะล่ะ
ก็เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไป
กลุ่มไหนเนี่ยไม่มีใครเอามาสักบาทเลยไง
เอ้า ด่ากูไหมเนี่ย
ไม่วินพี่วิน พี่ดินมาอะไรล่ะ
ได้ยินชื่อกู
ก็แย่แล้วพี่
มาทันเนี่ย
แม่มาทันนี้ยืนเรียกมันเกือบ3 นาที
ก็มันเนี่ย59อยู่เลยยังไม่2 ทุ่มเลย
ดีจริง
ยังคนดูมันห่อ18นู่นหายประมาณ08ครับ
ถูกพูดดีแล้วน่ารักจังเลย
เออ58นี่หว่ามันต้อง58นี่หว่า
พี่บินแล้วคู่ที่เขาตีกันเป็นยังไงบ้างอะ
คำรอดชนะไฟแรกครับแต่ตอนนี้ยังไม่หายเลยสักเคส
โอ้ยปวดหัวกับมึงว่ะไอหมวกมายังเนี่ย มาให้มันเด้งเลย นอนฟังเอาแล้วกัน มา2 ทุ่มแล้วกลุ่มหนึ่งขาดใคร
เฮ้ยเหรอ
นาทีนึง
ก็กูเห็น2 ทุ่มแล้วอะ เอาขาดใคร
เอเจไหม
เอเจแล้วก็ไปเตย
แล้วไอ้ที่ดูเทอร์ไปไหน
แป๊บนึงมึงรอก่อนกูขอเวลาให้น้ำกูแป๊บนึง
ขอลานิดนึง
ไหนไอ้ที่ดูเทอร์อยู่ไหน อ่ะก็เวลา2
ไปเอาวัดเจมเปล่า
ขาดจ๋า
เราหยิบเสร็จวัดเจมกัน
มันไปไหนอะ
จ๋าไม่รู้
เอ้ยกลุ่ม3ขาดใคร แล้วมินยูไปไหน ไหนนี่ไหนไหนน้องไหนหรือว่าไหน
ไม่มันบอกแล้วมันในหลอดเลือดบักแล้วมันรีตมอเข้าไม่ได้มั้ง
ดูลา
น่าจะเยอะ
ไม่เฟี้ยวกลุ่มสี่ใคร
ขาดพี่ฟี่
พี่ฟี่
ขาดพี่ฟี่
กลุ่มห้า
พี่ฟี่นี่ ติดคิวอยู่
กลุ่มห้า
พี่คิงพี่โก
ไงบ้านแฮปปี้บอยเจอ VIP ไปงงดิมึง ทำไมล่ะบ้านแฮปปี้บอยเจอ VIP ไปงงกันแดกดิมึง
ติดคิว
เข้ามาด้วยแต่ไม่เข้า5 ทุ่ม 59ไม่ส่งเงินปรับทุกกรณีไม่รับปิดคิว
แทงวาโลซะหน่อยไม่เอาคนดู
ยังเดี๋ยวหนึ่ง
ผมไม่ค่อยมีดวงกับการพนันเอาจริงๆอ่ะ
เรื่องแรกสัปดาห์หน้าส่งเงิน 1M นะ ใครมีจะส่งเลยก็ส่งแล้วก็เดี๋ยวส่งเงินสัปดาห์นี้เสร็จเดี๋ยวจะคืนเงิน คนที่เป็นหนี้แก๊งให้ เอ้ยคนที่แก๊งเป็นหนี้ให้บางส่วน น่าจะคืนได้ประมาณ ไม่กี่คนแต่ก็คืนได้แหละหลายอยู่30-40 ล้าน นะ ประมาณเรื่องงัดร้านเดี๋ยวจะบอกก่อนเลยว่า กูเช็คเองหมดแล้วที่มึงไปงัดร้านกันมาซึ่งมันจะมีคาดเคลื่อนบ้างนิดนึง ก็ เดี๋ยวให้เงินเป็นคนๆไปแล้วก็หลังจากสัปดาห์นี้เดี๋ยวกูจะ ลดต่อราคาต่อร้านลงแล้วอันนี้ที่คิดนะก็คือจะลดเป็น30,000แต่จะมีของ support ให้ นึกออกไหมของจะไม่ต้องเข้าเนื้อพวกมึงกัน
ไม่นั้นขอถามได้ไหม
ว่า
ไอของ support อะแล้วสมมติมันยังเข้าเนื้ออยู่
มันไม่ทางเข้าเนื้อดิมันต้องแค่ต้องเตรียมมาเองในร้านแรกร้านต่อไปมันก็เบิกได้ดิมันจะเข้าเนื้อได้ไงอ่ะ
อ๋อก็คือมันจะเบิกได้แบบว่าต่อร้านแบบ loop เลยใช่ป่ะเหมือนแต่ก่อนเลยใช่ป่ะ
ใช่ก็คือ loop แรกอะต้องพกมาเองแต่ loop 2 3 4 5 6 7 8อะคือไม่ได้ เออ
get ละ
ก็จะเหลือ30,000นะ ต่อร้านเลยจะปรับตรงนั้นลงหน่อยเพราะว่าตอนนี้จากที่ดูคือ มันเยอะไปนิด แต่ก็บวกกับว่าถ้าของ support ให้ด้วยในอนาคตหรือแบบถ้าคุณ support ของด้วยแล้วยังให้เงินเท่านี้มัน ง่ายไปหน่อยพูดตรงๆเดี๋ยวมันแบบ แต่มันได้เยอะไปอ่ะง่ายๆ นะน่าจะเข้าใจ
สวัสดีครับ
ส่วนบูเดี๋ยว สัปดาห์หน้าๆตีให้ ของก็ spare ไปก่อนใครหมดใครอะไรลอง แบ่งๆกันใช้ก่อนแล้วก่อนเพราะว่าไม่อยากให้แบบเอามาทุ่มตรงนี้หมดเพราะว่าเดี๋ยวมันมีตรงชิงบ้านมีตรง เราต้องตีกับไกอากับ กาเซียสอีกก็ ไอ ขอกักของในส่วนนั้นไว้ก่อน สักหน่อยน่าจะเข้าใจกันแล้วก็ สัปดาห์นี้น่าจะขึ้นเกาะให้หมวงนะ ขึ้นเกาะให้หมวงเกาะนาโน ใช่ ก็สัปดาห์ต่อๆไปเดี๋ยว ว่ากันทีนี้ เรื่องเงินเดี๋ยวค่อยกลับมาก็ได้ ทีนี้มีเรื่องสำคัญจะประกาศ คือกูตีมันชายแดงติดแล้ว อันนี้คือเรื่องใหญ่ของแก๊งเรา
คือปากแดงตึมมาครับ
โอ้ย
แม่งโยนของเก่งไปตีอีกแล้ว
เอ้ยฟังไม่รู้เรื่องเอ้ยเอ้ยเอ้ยหยุดหยุดด้วยหยุดด้วยก่อนเฮ้ยหยุดด้วยก่อนเฮ้ย
บิลลี่
เสียของจัดแบบเสียของ
บิน
แดกปาก
ได้เลิกเปลืองกาชาแกงแล้วที
หมีกูไม่เคยใช้เดี๋ยว
ครับนะ
ผิดไปหมด นะไอ
ขอบคุณ subscribe ครับ ขอบคุณไมเคิลซิกซิกครับกำลังจะลุงไมเคิลเลยเมื่อกี้ขอบคุณไมเคิลซิกซิกครับ subscribe ไปที่ซิครับน้องชายอยู่ด้วยนานครับขอบคุณครับ
แล้วก็มีอีกที่ยังไม่ได้คุยว่า
ไม่ครับ
บิลลี่รู้จักน้องคนนี้ป่ะ
ใครอ่ะ
ไอ้น้องคนเนี้ย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อโนอาค่ะพี่
ไม่รู้จักครับนะ
โอเคไป
ฮะ
แล้วก็มีแล้วก็มีไอแล้วก็มีอีกจอนึง เนี่ย
จอจิม
ทีนี้มี พุดดิ้งมาสมัคร นี่อยู่ข้างๆ
เลยมาแล้ว
ดิ้งแฟนแดกอ่ะ
นะครับแฟนผมเอง
เดินไปยืนข้างเรียมดิเขาเรียกแล้วน่ะ
อะไรนะครับพี่บิน
เดินไปยืนข้างเรียมเลยเขาเรียกแล้ว
แนะนำตัวก่อนเผื่อบางคนไม่รู้จักแต่ช่วยอะไรคนรู้จักกันแหละ อ่ะแนะนำตัว
ฮะพุดดิ้งเหรอ
เอาใช่สิ
อ่ะชาติ้งนะครับ
อ่ะสวัสดีครับชื่อพุดดิ้งครับ
แบบบอกว่ามีอาวุธอะไรบ้างครับ
อ๋อ
บาเลยครับ
มีไม้มีดปืนสามแล้วก็เกาะนาโนครับกำลังจะขึ้นปลาฉลามแดง
เวลาเล่น
ก็ peak time ได้ถึงเช้าเลยครับ
ใครไปถามมึงถามก็กูรู้หมดแล้ว
กินข้าวจังครับ
ฮะ
กินแล้วครับกินด้วยกันไหม
กินกับอะไรครับพี่
ไอ้รูมาเนี่ย
ไม่มีความจริงจังอะไรเลย
โอ้ยช้าไปเยอะนะมึง
เดียว5 นาที
พี่จ๋าก็กำลังมา
ยี่ดูไปไหนมา เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ ไม่ได้มาโลมาดีมึงไอ้สัตว์ มีอะไรถามไหมไม่มีดูทรง
เอ้าก็ถามคำถามเป็นสิ่งเลยว่าทำไมถึงอยากเข้า DK ครับ
ทำไมถึงอยากเข้า DK เหรอครับพุดดิ้งอยากเล่นแก๊งที่ มา on มาเจอกันบ่อยๆอะครับแล้วก็ เวลา เขาเรียกว่าอะไรนะเวลามีตีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็พร้อมเล่น ใช่ เพราะว่า มันเป็นภาพที่พุดดิ้งมองมาจากข้างนอกก็คือ DK ก็แบบว่าดูพร้อมเล่นนะครับไม่ได้ว่ากลัว
ตามมาทั้งความ
แล้วก็ คนอื่นๆน่าจะติดเรื่องที่พุดดิ้งเป็นแฟนกับแดกหรือเปล่าครับ อันนี้มีใครอยากถามอะไรเปล่า อันนี้คุยได้นะเพราะพุดดิ้งเข้าใจในเรื่องนี้เพราะว่าไม่น่ามีใครที่อยากจะเสียมเรื่องนี้ด้วย
พี่เลี่ยมถึงเวลาแล้วพี่
ถึงเวลาหน้า
เป็นบังไหมครับเป็นบังไหม
อะไรนะครับ
ไม่ไหวกับบังครับ
พุดดิ้งไม่ใช่บังครับพุดดิ้งรักเดียว
โอเคครับ
ไอเกลไปมาช้า
ทำไมชอบแหลมว่าลิตเติ้ลไอ้เหี้ย
ขอโทษด้วยไหมล่ะพี่
ไม่
ขอโทษด้วยไหมล่ะ
ตื่นสายเหรอ
ไม่ใช่ครับทำธุระอยู่ขอโทษ
ธุระอะไรธุระอะไร
เอ้ยขอบคุณน้องมาร์คด้วยครับ
คุยกับหนุ่มนี่ไม่นับนะ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรอะไรเพื่อนมากันหมดเลย
ทำตามระเบียบเลยนะ
เย้ระเบียบเลยนับ
เอาขึ้นมาใส่
ยืนเฉยๆไว้ยืนเฉยๆไว้
ปรับ500,000
พี่แดกพี่รู้โดนด้วยนะเขาบอกก่อน ที่จะไปหาแกล้งมันมา มีใครมีอะไรถามมึงถามไม่เคลียร์นะเราจะได้ไปนั่งคุยกันเรื่อง แคนดิเดตที่เหลือ
ก็ไม่ก็อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกว่าแบบมันมีคนมาขอแก๊งไป มันมีคนมาขอเข้าแก๊งเราเยอะถูกไหมแล้วถ้าเกิดแบบเขาแบบต้องลงต้องรออะไรเงี้ย เขาสามารถรอได้หรือเปล่า
ได้เรื่อยๆเลยครับ
มึงบอกมันเดี๋ยวไอ้เกลออกมา
มีไม่ต้องมี
น้ำพูดด้วยครับอันนี้
เสียลืมปรับวง
ตอนที่เสียสละให้
ฟังนะใครพูดเรื่องออกให้กูปรับมึง5 ล้านปากไม่ต้องเสลยอยากจะออกกันอยู่ๆไปอะไรไอ้เหี้ย
มีอาโลนะ มาอยู่โตโค
พี่เลี่ยมเดี๋ยวผมไปเอาข้าวหน้าตู้กันไป
จ้ะน้อง นะต่อ
ขอบคุณ subscribe ครับ
ไม่ลุง
คุณลิฟลิฟครับ subscribe เป็นที่9ครับอยู่กันไปนานๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณคุณลิฟลิฟด้วย
อย่าบ้าพี่หมี
พี่หมายพูด
พี่หมี
พูด
พี่หมีชักพี่หมีชัก
พี่หมายพูด
พี่หมีชักก็ติดโยกังจนเริ่มไม่เอา FiveM มานะ ผมอย่าให้ผมต้องแช่งพี่ให้ข้ามวุฒข้ามชุดแตกเลยพี่
เป็นงั้นไป
ก็เลยไม่น่ามีแผนแล้วมั้ง
แล้วห้างรอได้ไหม
ก็บอกว่ารอเรื่อย
ได้นานแค่ไหน
นานแค่ไหนคือนาน
ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วมึงเชื่อกู
นานแค่ไหนอะ
แต่ไปดูไฟดีกว่าบิน
ฝีมือเต็ม10เท่าไหร่เอางี้เอาแบบไม่ต้องถามว่ามาตรฐานคืออะไรเอาแบบที่มั่นใจเลยว่า
นะลุงไหนอะ
7-8 ละกัน
น้ำคนมาน้ำมาน้องเดี๋ยวเพิ่มก่อน
แดก
ก็นี่มันอยู่กันได้มึงเชื่อกูดิ
แล้วก็รอก่อนครับตรงเนี้ย
แต่ตรงนู้นมีปัญหาแล้ว
ทำไมเกิดอะไรขึ้นครับ
อุ้มกันไม่หาย
มึนไหม
ตำรวจมันโหดครับผมว่ามันไม่ใช่ความผิดใครนะครับอันเนี้ย
เราไปกันก่อน
ถ้ามีตอนรีบพุดดิ้งไม่มึน
ถ้าไม่มี
เดี๋ยวมึงจะอยู่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวกูมารับ
ไม่ก็ไปด้วยกันเราไปพร้อมกันดิ นะครับไอ้ลุงมาครับนะ
ถ้าสมมติว่า DK ไม่มีแดกไม่มีเกลอยู่เงี้ยหรือไม่มีคนที่รู้จักอยู่จะอยากเข้าอยู่ไหม
น้าดีครับ
อยากเข้า
ดีครับ
เพราะว่า
เพราะมีพี่แปะไง
อ่ะ ไม่มีกูเลย
เอาแปะเอาแปะเออ
ชอบอะไร DK แบบว่าทำไมถึงแบบว่าต้องเป็น DK
ทำไมต้องเป็น DK หรอ
ชอบเขาแค่อยากหาเล่น
ก็ดูกล้าเล่นดีครับ แบบว่าก็เล่นก็คือเล่น แต่ว่าพอแบบว่าพอถึงเวลาแบบปกติอะไรเงี้ยเวลาเจอพวกพี่ๆหรือว่าเจอแบบอย่างเช่นพวกพี่บีหรือคนอื่นอะไรเงี้ยก็ดูแบบว่า พูดไงดีนะ ก็ดูเป็นคนน่ารักอะครับเป็นเด็กอะเป็นเด็กที่แบบเป็นเด็กดีอะ
มันกลัวไอ้เหี้ยมันกลัวโดนไม่ได้รักเหี้ยหรอกไอ้สัตว์
พี่คิงไปไหนมาพี่
เฮ้ยต่อนานแล้วเองไม่เห็นอ่ะโอ้โห
เอ้ยมึงมองข้ามพี่กูเกิน
กูผิดเองไอ้เหี้ยกูเห็นกระโดดมาข้างหลังเลย ยืนก็ผิดกลุ่มยืนก็ผิดกลุ่มประเด็นไม่ใช่เลย
เอาเหรอ
ผิดกลุ่มพี่
คนดู sub เดือนนี้ลด 30% นะครับ กดเพียง 51 บาทเท่านั้นดูแบบไม่มีโฆษณาคั่นมีสติกเกอร์ให้ใช้มีตา sub เท่ๆมี Discord ได้ให้คุย นะครับผมตรงนี้และอย่างหนึ่งนะครับผมตรงนี้ กดล่วงหน้า 6 เดือน ลดถูกมาก
บินมาเสร็จแล้วมึงโทรมาแล้วกัน
เฮ้ยอะไรนะไปพร้อมกันดิ
มันไม่มีสาระแล้ว
มันมีเด็กไม่กล้าถาม
มันประชุมกันอยู่
พี่เลี่ยมครับ ถ้าเราเลิกกันนี่จะมีปัญหาไหม
นี่ไงมาแล้วนี่แหม
ถ้าเราเลิกกันมีปัญหาไหมหรอครับ ก็ส่วนตัวพุดดิ้งไม่น่ามีไม่มีครับ แต่ว่าต้องถามคนนู้นอ่ะเขาจะมีหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดดักติดพุดดิ้งก็ไม่เข้าได้ไม่เข้าได้ครับ
เลิกกันต้องมีคนหนึ่งคนไหนออกนะ
เอาไอ้เหี้ยนี่
เอามึงสิเหี้ย
มึงไอ้เหี้ย
มึงอะไร
เข้าเลย
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเนี่ยพอสมัครเข้านี้เดี๋ยวโจก็ต้องไปสมัครเข้านากาย
ไม่ถามผมเหรอ
ไม่ถาม
แต่แบบ
นะ
เอาจริงเหรอได้ตอบตอนเนี้ยทุกคนก็โอเคหมดแหละเอาพูดตรงๆ
มาพี่นุกครับแล้วก็แซม
ไม่รู้ว่ามันยังไม่เกิดขึ้นอ่ะ
หลานชื่ออะไร
เออกูเข้าใจ
แนบ
ก็ไม่เลิกกันไงจบ
อุ้ย
โอ้ยแดกใครก็พูดได้ไอ้เหี้ยถึงเวลาเมื่อมันขึ้นมาแค่ถีบหัวมันส่งอะ
เออถ้ามันถึงเวลา
ไปดูไฟอยู่เดี๋ยวป้าไอ้กูจะตาม
เพราะเรื่องนั้นมันตอบไม่ได้หรอกถามไปมันก็ ตอบไม่ได้อะ
ถูกมันต้องรอถึงเวลา
แล้ว
ของผมไม่เห็นรถถ้าสำหรับใครที่กดในโทรศัพท์นะครับเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะฮะแล้วก็เข้าเว็บทวิตนะกดในเว็บนะครับพยายามไปกดในแอปนะสำหรับคนที่ดูในโทรศัพท์นะครับ
ต้องถูกควบคุมในบางส่วนในความหมายคือเช่นแบบว่า เล่นอะไรไม่ได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรอะไรเงี้ยจะเป็นอะไรไหม
เรื่องเล่นได้ไม่เต็มที่หรอครับพุดดิ้งก็ผ่านมาหมดแล้วครับ ถ้าคิดว่าอันไหนเกลทำได้ดิ้งก็ทำได้
แล้วเกลทำอะไรได้บ้าง เกลทำอะไรไม่ได้เลย
เป็นตัวไม่ได้เลย
เป็นตัวโดนอยู่แลน
โคตรแรง
เอาจริงๆแต่ว่าบางอย่างมันต้องแบบว่าถูกควบคุมในบางส่วนไงก็ถามว่าจะเป็นอะไรไหมถ้าแบบว่า มันอาจจะมีแบบบางอย่างมาครอบมันไม่ใช่แบบว่าแบบเป็นกฎเลยนะแบบ จะมีการเบรกบ้างอะไรบ้างจะเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตอนอยู่ที่แก๊งเก่าเขาก็มีเหมือนกัน
อืม
บิลลี่
ครับนะ
ส่งอะไรไปให้มึงดูป่ะ
ไหน ขออนุญาตแอบมอง
น่าจะไม่มีอะไรมั้งเล็กเหมือนคุยกันสบายกันเลยเดี๋ยวเพื่อนกันสบาย
โอเคก็ตามนั้นเดี๋ยวยังไง
ร่างกายกูกลายเป็น
คุยเพื่อนอีกที
ว่าไง
แล้วบอกแล้วกันก็มาส่ง
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
อัน
ที่บ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้เข้า
แบบว่า ไม่อยากให้แบบว่าเป็นแก๊งอะไรก็ได้ เพราะว่าพูดจริงบอกว่าDK แบบว่าแทบไม่รับคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงอะอยากเข้าแก๊งอื่นอะไรเงี้ยเนอะปะอยากให้แบบว่ามองมาที่เราสุดๆซะมากกว่า ใช่ ก็เลยลองถามไปให้ชัวร์แล้วกันไม่ต้องให้เขาตอบตอนนี้ก็ได้เราไปถามให้ชัวร์กันว่าอยากอยู่ไหนมากกว่า เพราะว่าอยู่นี่พูดตามตรงก็รู้อยู่แล้วว่า ชนะหรือแพ้แก๊งไหนได้บ้างหรือแบบว่าจุดยืนของแก๊งมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยใช่
ทำทรงเอา
หรือแบบว่า
เขาลง MV ไม่เคยชนะ
สิ่งที่จะเจอในอนาคตมันจะเป็นประมาณไหนอะมันก็พอเห็นอยู่แล้วอะ
อย่าง
เลยบอกว่า
โอเค
ลองไปดูหรือ
แต่มันก็สู้ได้อยู่ก็สูสีนะครับ มันก็ไม่ได้แบบ
ถ้า
อะไรขนาดนั้น
มั่นใจจริงๆก็บอก ใช่น่าจะเก็ตนะ
ว่ามันจบแล้วบิลลี่ไปเถอะไป
เข้าใจครับ
โอเค ครับ ตามนั้น
นี่ไง
ไอโจมาอีก
มาแล้วเนี่ยเห็นปะ
รู้เรื่อง
เขามากับไอ้นุกนี่ครับเนี่ย
จำในที่เจ้า
ใคร
ลูกกูอะอลิ
ไม่ใช่กูมาไอโจ
ไหนอะไรอยู่ไหน
นี่ไง
ทีนี้เกาะเดี๋ยวจะให้ห่วง
นี่ไงมาแล้วเนี่ย
ชุดสภานะ
ไม่มีเศษว่าเจมหรือว่าเจมเนี่ยเดี๋ยวจัดการเอง
เนี่ยลิศเหรอ
มีแก๊งต้องถามนี้ว่ามีใครไม่มีเงินพร้อมส่งไหมตรงเนี้ยหรือแบบ
หน้าแก่มากเลยครับ
รองเท้าหน่อย
หน้าแก่มาก ยังไม่หายเลยครับ
นิ้วหน่อย
แต่คือมันไม่แก่ไงความจริงแล้วคือมันไม่แก่
เนี่ยตอนนี้หน้าแก่มากเลยครับรบกวนถอดรองเท้านิดนึงนะ
อ่ะขนาดว่าไม่มีอ่ะเอาตอนเนี้ยใครแบบมีของไม่พร้อมส่งมั้ง
นี่มึงเชื่อกูไร้สาระแล้วไอ้เหี้ย
พี่คิงไม่มีพี่
แล้วไปเถอะไป
อ่ะปะ
หายแล้วพี่ลิศ
ไปลิศ
เดี๋ยว
ลิศไปลูก
มี
น้าเขาตีตรงไหนอ่ะ
นะ พี่มินขอบคุณนะ
เฮ้ยอยู่ไหนออกมาดิไอ้คันนั้นอยู่ไหน
เอาเป็นว่าไป
น้าเขาไปตีกันตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เนี่ย
ไม่อันนี้ยังไม่มีอะไรส่งไปด้วยได้ไหม
กูอุ้ม
104
อุ้มลูก
ตอนนี้
อุ้มอยู่กันนะ
ยังไม่
ไม่น่าจะทำอะไร
ไม่มีเงินอ่ะมึงยังไม่ต้องส่ง
ไม่น่าจะทำอะไรหรอ
เพิ่งอุ้มไปครับ
เอากูอุ้มลูกกูก่อนลูกกูไม่ขึ้นด้วย
104
ที่นั่งมันไม่พอไม่ลงมาหน่อยเดี๋ยวหนูอุ้มน้อง
ไอเองอุ้มไม่ได้เองขึ้นรถไม่ได้
ไอ้หนูอุ้มแล้วป้าก็อุ้มหนูไง
โอเค แล้วเองจะขึ้นเสียงใส่ป้าทำไม
ไม่ได้ขึ้นเสียงนะ
เอ้ยเดี๋ยวนี้มึงเลิกนั่งกินเงินเดือนแล้วเหรอน้อง มันว่างหรือไงชีวิตมันว่างจัดหรือว่าไง
เขาเอาลองเงินเอามาให้สภาแต่สภายังต่อคิวอยู่
อะไรนะ
เฟนเดี๋ยวไปด้วย
นะครับแล้วเราเก็บหอไหมครับนะ
อีเท่มากเลยนะ
นะครับนะเก็บหอไหมครับ
มึงชนให้มันกระเด็นไปดิ เฮ้ยเออว่ะเดี๋ยวฮอมันไอ้นี่
ผมน่าจะลบได้อยู่นะ
ลบให้หน่อยลบให้หน่อย ความจริงปลาได้ไปตั้งนานแล้วแต่ว่าไอ้บิลลี่อะดิ
น้าพาน้องน้าพาน้องเข้ามาก็ต้องนี่ครับเนี่ย
มันล็อกอะครับ